จากเนปาลนะคะพาบินข้ามไปที่สหรัฐอเมริกามีข่าวใหญ่เหมือนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะชาร์ลีเคิร์กนะคะว่ากันว่าเป็น
ครับ
ตัวแทนของกลุ่มขวาจัดมากๆเป็นพันธมิตรของทรัมป์ด้วยนะทรัมป์นี่ถึงขั้นสั่งให้ลดธงครึ่งเสาเมื่อตัวของชาร์ลีเคิร์กนั้น ถูกยิงเข้าที่คอคุณจ๊อบเห็น ตามรายงานเนี่ยบอกว่าคือเลือดเนี่ยพุ่งออกมาเลยนะแล้วตัวเขาเหมือนไม่มีแรงต้านเลยอะเนี่ยตามภาพที่เห็นนะคือตกเก้าอี้ไปเลยนะคะแล้วก็เสียชีวิตคือสะดุ้งนิดนึงตอนที่กำลังพูดคุยกับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยยูทาห์นะคะคือเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็น
ครับ ใช่
ประเด็นฝั่งซ้ายฝั่งขวากันกลับขึ้นมาอีกครั้งคุณจ๊อบเพราะว่าตัวของชาร์ลีเคิร์กอย่างที่บอกว่าขวาจัดสุดขอบเลยนะพันธมิตรคนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์ช่วยทรัมป์หาเสียงแบบ เต็มที่สุดลิ่มทิ่มประตูแล้วก็ชอบไปจัดเวที ตามมหาวิทยาลัยไปเหมือนตั้งโต๊ะแล้วพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ค่ะคุณจ๊อบ
ใช่ครับก็คือถ้าสำหรับใครที่ไม่รู้จักชาร์ลีเคิร์กนะครับ
ค่ะ
ชาร์ลีเคิร์กเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไต่เต้าตัวเองขึ้นมานะครับเอาบ้าคลั่งจะเรียกว่าบ้าคลั่งจะบ้าคลั่งหรือคลั่งไคล้ ศาสนาอย่างแรงใช่ไหมครับอ่านคัมภีร์ไบเบิลตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้าย
ค่ะ
แล้วก็อ่านกลับไปกลับมาท่องทุกบรรทัดได้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยแต่ปัญหาของเขาเนี่ยก็คือ
อืม
เขาจะอินเรื่องศาสนาก็โอเคก็เรื่องเป็นสิ่งที่ดีของเขาเนี่ยแต่เขาจะเอาศาสนามาปนกับเรื่องการเมือง ซึ่งเมื่อไหร่หรือทุกครั้งที่มีการผสมผสานกันระหว่างกฎหมายระหว่าง การเมืองหรือการปกครองประเทศกับศาสนาเนี่ย มันไม่มีอะไรดีเกิดขึ้น เพราะยูพูดอะไรออกไป มันถูกหมด และถ้ายูยิ่งพูดเก่ง ถ้ายูยิ่งพูดโน้มน้าวคนให้ตามเยอะๆเหมือนคำพูดของยูเนี่ยมาจาก พระเจ้าโดยตรง และใครจะเถียง สมมุติว่าพวกเรา นับถือศาสนาพุทธถ้าเราเถียงกับเขาเนี่ยเขาจะบอกว่า no ยูไม่เข้าใจเพราะยูไม่ใช่คริสต์ ยูไม่เข้าใจยูเป็นพุทธและศาสนาของไอดีกว่ายูและพอบอกว่าศาสนาไอดีกว่ายูเนี่ยตายละ <laughs> ใครจะยอมใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นเรื่องของทะเลาะกันโดยใช่เหตุ
อืม
ชาร์ลีเคิร์กเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนเป็นโทรโข่งเป็นกระบอกเสียงให้กับทรัมป์
ค่ะ
ทรัมป์พูดอะไรบางอย่างเนี่ยอันนี้ก็จะขยายไปเรื่อยๆขยายออกไปในอีกทางหนึ่งเลยเนี่ยคือเราไม่ได้พูดถึง การเสียชีวิตของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าตกใจและก็น่าเสียใจเพราะว่าเขาเป็นพ่อของเด็กเล็กสองคนใช่ไหมครับอันนี้ในแง่มุมของความเป็นมนุษย์เราก็จะแบบไอ้อันนี้มันเกินเลยเนี่ยแต่ความเป็น
อืม
โทรโข่งความเป็นกระบอกเสียงของทรัมป์เนี่ย สิ่งที่เขาพูดออกไปเนี่ยมันอันตรายยิ่งกว่าอะไร
ค่ะ
อันตรายยิ่งกว่าอะไรเนี่ยเพราะสร้างแต่ความเกลียดชัง
ค่ะ
สร้างแต่ความแตกแยก
อืม
ในนามของทรัมป์ในนามของพระเจ้า
อืม
ในนามของ มาก้า
ค่ะ
และในที่สุดแล้วนะครับถ้า you มีส่วนเห็นต่างจากเขาเนี่ย ขออภัยพูดอย่างนี้นะครับ you ต่ำยิ่งกว่าหมา
อืม
และ you โง่ยิ่งกว่าอะไรเพราะ
ค่ะ
you ไม่รู้เรื่อง และถ้าพวกเราผิวน้ำตาลน้ำตาลออกมาโต้เขาเนี่ย
ค่ะ
you ไม่ใช่อเมริกัน
อื
you ด้อยกว่าเราเยอะ
ม
you อะไรก็แล้วแต่นะและแม้แต่คนอเมริกันเองเนี่ยถ้าไม่ใช่คนผิวขาวเนี่ยมาโต้กับเขาเนี่ย
อืม
you บรรพบุรุษของ you เนี่ยสู้บรรพบุรุษของ I ไม่ได้
อืม
คือออกมาในแนวอย่างเงี้ยนะครับที่จะ ไม่ได้ออกมาตอบโต้ด้วย สติปัญญา
ค่ะ
แต่ตอบโต้ด้วยคำด่า
ค่ะ
ด้วยความสะใจ
อา
แนวของทรัมป์ครับ
ค่ะพูดถึงทรัมป์แล้วเนี่ยทรัมป์เองก็มีแถลงเรื่องนี้หลังจากชาร์ลีเคิร์กนั้นถูกยิงด้วยค่ะ
To my great fellow Americans, I am filled with grief and anger at the heinous assassination of Charlie Kirk on a college campus in Utah. Charlie inspired millions, and tonight, all who knew him and loved him are united in shock and horror. Charlie was a patriot who devoted his life to the cause of open debate and the country that he loved so much, the United States of America. He fought for liberty, democracy, justice, and the American people. He's a martyr for truth and freedom, and there's never been anyone who was so respected by youth. Charlie was also a man of deep, deep faith, and we take comfort in the knowledge that he is now at peace with God in heaven. Our prayers are with his wife, Erica, the two young, beloved children, and his entire family who he loved more than anything in the world. We ask God to watch over them in this terrible hour of heartache and pain. This is a dark moment for America. Charlie Kirk traveled the nation, joyfully engaging with everyone interested in good faith debate. His mission was to bring young people into the political process, which he did better than anybody ever, to share his love of country and to spread the simple words of common sense. On campuses nationwide, he championed his ideas with courage, logic, humor, and grace.
It's a long past time for all Americans and the media to confront the fact that violence and murder are the tragic consequence of demonizing those with whom you disagree day after day, year after year, in the most hateful and despicable way possible. For years, those on the radical left have compared wonderful Americans like Charlie to Nazis and the world's worst mass murderers and criminals. This kind of rhetoric is directly responsible for the terrorism that we're seeing in our country today, and it must stop right now. My administration will find each and every one of those who contributed to this atrocity and to other political violence, including the organizations that fund it and support it, as well as those who go after our judges, law enforcement officials, and everyone else who brings order to our country. From the attack on my life in Butler, Pennsylvania last year, which killed a husband and father, to the attacks on ICE agents, to the vicious murder of a healthcare executive in the streets of New York, to the shooting of House Majority Leader Steve Scalise and three others, radical left political violence has hurt too many innocent people and taken too many lives. Tonight, I ask all Americans to commit themselves to the American values for which Charlie Kirk lived and died, the values of free speech, citizenship, the rule of law, and the patriotic devotion and love of God. Charlie was the best of America, and the monster who attacked him was attacking our whole country. An assassin tried to silence him with a bullet, but he failed because together we will ensure that his voice, his message, and his legacy will live on for countless generations to come. Today, because of this heinous act, Charlie's voice has become bigger and grander than ever before, and it's not even close. May God bless his memory. May God watch over his family. And may God bless the United States of America. Thank you.
นอกเหนือจากนี้นะคะนอกจากทรัมป์แถลงแล้วเนี่ยนะคะคุณจ๊อบ คือทรัมป์เนี่ยยกย่องชาร์ลีเคิร์กอย่างมากนะแล้วก็
อืม
สั่งลดธงครึ่งเสา จนถึงวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ คือ
ครับ
ภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะฝั่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาแสดงความเสียใจอาลัยอาวรณ์อย่างมาก ช่วงที่เขาไปพูดที่มหาวิทยาลัยยูทาห์เหมือนกับว่าตั้งเป็นเวทีแล้วถกกันเนี่ยชื่อธีมชื่องานคือ Prove Me Wrong นะคะ ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยกำลังคุยกันเรื่องปืนพอดีพอดีเลย
อืม
คือเหมือนกับว่า มีผู้ร่วมงานเขาตั้งคำถามว่าคุณรู้ไหมว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้อาวุธปืนยิง ฆ่ากันเนี่ยในสหรัฐเนี่ยนะ มาแล้วกี่ครั้งในการกราดยิงนะคะ เคิร์กเนี่ยตอบก่อนจะถูกยิงบอกว่ามันเนี่ยมันก็นับเป็นแล้วมันนับเป็นเหตุรุนแรงทางอาชญากรรมด้วยไหมพูดจบประโยคนี้ปุ๊บโดนยิงเข้าไปเลยที่คอทีเนี้ยเคิร์กกับกลุ่มของเขาเนี่ย
ครับ
Turning Point USA ก็คือเป็นเหมือนกับว่าองค์กรยุวชนที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ดึงคะแนนเสียงพวกขวามาได้นะคะกำลังเรียกว่ากำลังมีบทบาทดิฉันมีไปดูข้อมูลย้อนนะคุณจ๊อบ
ครับ
บอกว่าตอนแรกที่ชาลีเคิร์กเนี่ยไปตั้งเวทีแบบนี้คือไม่มีใครสนใจเลยนะ จนกลายมาเป็นล่าสุดที่ยูทาห์เนี่ย
ครับ
คนมาดูกัน 3,000 คนแล้วมาโดนยิงก็โอ้โหวิ่งกันแบบแตกตื่นอย่างที่เห็นนะคะ
ครับ
ค่ะ
คืออย่างที่บอกเลยนะครับว่าเขาเนี่ยตั้งเวทีเนี่ยที่บอกว่า prove me wrong เนี่ยคือเหมือนที่จะเผยแพร่ agenda ใช่
ค่ะ พิสูจน์ฉันสิอะไรอย่างเงี้ยนะ
เหมือนแบบ คือชวนทะเลาะไว้งั้นเถอะ
ค่ะ
ก็ชวนท้าทายทะเลาะแล้วก็ถึงแม้ยูจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะเรื่องการควบคุมปืนในสหรัฐเนี่ยเป็นเรื่องที่จะเป็นปมด้อยของฝ่าย Republican ตลอดเพราะเขาเนี่ย ปกป้อง NRA เนี่ย National Rifle Association ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ ใหญ่ที่สุดของสหรัฐเนี่ยมีเงินเยอะมหาศาลล็อบบี้ที่เยอะมหาศาลเนี่ยเพื่อที่จะให้คนอเมริกันเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะครอบครอง อาวุธปืนให้ได้
อืม
เดโมแครตไม่เอาแต่ก็คือพอมีการยิงกราดในตามโรงเรียนที่จะเกิดขึ้นเหมือนเมื่อวานก็เพิ่งเกิดขึ้นวันก่อนก็เพิ่งเกิดขึ้นในโคโลราโดใช่ไหมครับแล้วก็มีแทบจะทุกเดือนอะไรต่ออะไรเนี่ยก็คือพรรครีพับลิกันจะเงียบทุกคน
ค่ะ ค่ะ
แต่พวกฝ่ายขวาจัดเนี่ยก็บอกว่าเป็นสิทธิของเขาเนี่ยที่เขาจะต้องครองปืนเพื่อที่จะปกป้องตัวเองแต่ปืน
อืม ค่ะ
handgun เนี่ยได้แต่อาวุธสงครามเนี่ย จะปกป้องตัวเองเหรอ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นปมด้อยของเขาเนี่ยแต่ถ้าจะเถียงกับชาร์ลีเคิร์กอย่างนี้เนี่ยเขาจะบอกว่า
ค่ะ
you ไม่เข้าใจเพราะ you ไม่ใช่อเมริกัน
อืม ค่ะทีนี้คุณจ๊อบ
แบบดื้อๆง่ายๆ
ใช่ใช่แล้วทรัมป์เนี่ยยังจะมอบเหรียญ Presidential Medal of Freedom เป็นเกียรติสูงสุดให้กับทางตัวของชาร์ลีเคิร์กด้วยเหมือนกันคือได้รับการยกย่องอย่างมากมายนะคะเขาก็มีแฟนๆที่ติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียอะไรก็เยอะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่าคือไม่สามารถที่จะจับผู้ก่อเหตุได้คาที่แต่ว่ามันจะมีภาพเหมือนกับว่าเป็นเงาคนอยู่บนหลังคาอะไรแบบนี้นะคะ
อืม ครับ ครับ
ถึงขั้นว่าต้องตั้งรางวัลกันเลยทีเดียวนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ
100,000 เหรียญ
ใช่ แล้วก็ยังมี ภาพ เหมือนกับเป็นภาพผู้ต้องสงสัยออกมาสวมเนี่ยคนนี้สวมหมวกแก๊ปนะใส่กางเกงยีนเสื้อยืดสีดำบ้างก็ว่าเขาทำตัวกลมกลืนเนียนไปกับนักศึกษามันเลยดูไม่ออกอะไรแบบนี้แต่มันก็แปลกไหมคือปกติอเมริกาเนี่ยจะจับได้ค่อนข้างไวนะอันนี้
ครับ
FBI ถึงขั้นว่าต้องตั้งรางวัล
ก็ไม่แน่นะครับ ก็ไม่แน่ครับมันก็คือกว่ารายการนี้จะออกนะครับก็น่า จะมีความคืบหน้าแล้วนะครับ
อาจจะมีความคืบหน้า ค่ะ
คือเห็นหน้าขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็ FBI ดูแลเต็มที่แล้ว โอกาสที่จะมีความคืบหน้ามีสูงครับ
โอ้โหนี่ช่วงที่มีเหตุการณ์นะคะเห็นว่ามีข่าวว่า J.D. Vance รองประธานาธิบดีเนี่ยยกเลิกการเดินทางไปนิวยอร์กนะเพื่อร่วมรำลึก 24 ปีของเหตุการณ์ nine one one แล้วก็เดินทางไปยูทาห์เยี่ยมครอบครัวของเคิร์กนะก่อนจะพาพวกเขาพร้อมกับโลงศพของเคิร์กเนี่ยกลับรัฐแอริโซนาด้วยเครื่องบิน Air Force Two เลยค่ะคือยกย่องแบบอย่างยิ่งใหญ่มากๆนะในส่วนของชาร์ลีเคิร์กนะคุณจ๊อบ
ก็คือตอนที่โดนัลด์ทรัมป์ออกมาแถลง แสดงความเสียใจผ่านสื่อผ่านโทรทัศน์วงจรปิดของเขาอะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีวีพูของเขา
ค่ะ
คือเขาเนี่ยโดนด่าเยอะเหมือนกันนะครับทรัมป์เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า เฮ้ย you พูดความจริงไม่หมดเนี่ยเพราะ you หยิบยกแต่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฝ่ายของคุณ แต่ฝ่ายที่ฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายเดโมแครตที่ถูกรังแกที่ถูกยิง you ไม่พูดถึง
ค่ะ
ดังนั้นถ้า you จะทำให้ดีที่สุด you ต้องประณาม การกระทำที่ออกในแนวความรุนแรง ทุกคนทุกฝ่าย
ค่ะ
จะดีกว่าแต่ความเป็นทรัมป์ครับอยู่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะก็โดยสรุปแล้วเนี่ยก็คืออเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้คือเยอะนะดิฉันเห็นโพสต์ของคุณสแลงออโฮลิกก็บอกว่าโอ้โหโรงเรียนไม่ปลอดภัยพลเมืองครอบครองปืน culture การให้ทิปที่แบบเข้าขั้น toxic ปัญหาการกวาดล้าง immigration ไม่ค่อยแปลกใจเลยทำไมเดี๋ยวนี้คนไม่ส่งลูกหลานไปสหรัฐนะคือไปอังกฤษไปยุโรปอะไรซะยังจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นี่ก็เป็นความเห็นที่สะท้อนออกมาจากทางโลกออนไลน์นะคะวันนี้หมดเวลาคุณจ๊อบคะสัปดาห์หน้ากลับมานะหวังว่าเราจะได้คุยเรื่องที่มันสดใสเบิกบานอะไรกันมากกว่าเรื่องของการประท้วงนะเดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรมาช่วยกันจับจ้องมองโลกนะคะ
ใช่ ครับผม ครับ